แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท โดยอัปเดตล่าสุดจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อัปเดตเงินช่วยชาวนาใหม่นะคะ โดยปรับเป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาท โดยจะชงเข้านบขในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ข่าวด่วนจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้เปิดเผยมติล่าสุดปรับเงินช่วยชาวนาใหม่ เป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ ชี้หากปรับเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาท ซึ่งมีข้อมูลออกมาก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะกระทบเกษตรกรรายย่อยที่มีที่นาน้อย เตรียมชงเข้านบขในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ พร้อมพิจารณาเพิ่มกรอบวงเงินเพิ่มเติม สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมก็เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะจากกรณีมติของที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านผลิตครั้งที่ หนึ่งทับหกเจ็ด มีความเห็นให้ปรับเปลี่ยนเป็นสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าว อัตราช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงินรวมดอกเบี้ย สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบจุดเก้าหก ล้านบาท เสนอนบขพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าทางกระทรวงได้รับข้อร้องเรียนจากเกษตรกรจำนวนมากให้พิจารณาถึงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเกษตรกรรายย่อยของไทยส่วนใหญ่มีที่ดินไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ เงินช่วยเหลือก็อาจจะไม่เพียงพอ ทำให้ต้องนำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง จึงได้ข้อสรุปว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต ที่มี นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ก็จะเสนอการช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่นะคะ โดยข้อสรุปดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากกระทรวงเกษตรพิจารณาถึงประโยชน์ของเกษตรกรเป็นที่ตั้ง เพราะหากช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาทต่อไร่ตามเดิม เกษตรกรรายย่อยที่มีที่นาเพียง ห้า ไร่ ก็ยังจะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อครัวเรือน ในขณะที่หากปรับมาเหลือ ห้าร้อย บาทต่อไร่ จะได้รับความช่วยเหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทต่อครัวเรือน ซึ่งคาดว่าจะไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการช่วยเหลือชาวนาในโครงการสนับสนุน ค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่จะต้องใช้งบประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทมากกว่าเดิมที่กรอบวงเงินมีอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งหกสี่ห้า ล้านบาท ซึ่งประเด็นนี้จะต้องมีการขอความเห็นจากนบข.อีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ กรมการข้าวมีการเสนอจ่ายเงินชาวนา สาม กรณีด้วยกันกรณีที่หนึ่ง จ่าย ห้าร้อย บาทไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินรวม สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยจุดหกศูนย์ ล้านบาท กรณีที่สอง จ่าย ห้าร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงินรวมดอกเบี้ย สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบจุดเก้าหก ล้านบาท เพื่อลดค่าใช้จ่ายของรัฐ และเป็นไปตามฤดูการผลิตข้าว ซึ่งอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตในต้นปีผลิต หกแปดทับหกเก้า จะได้เสนอการสนับสนุนค่าปัจจัยการผลิตข้าวต่อไป วงเงินคงเหลือนะคะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดสองศูนย์สี่ห้า ล้านบาท จะได้ไปดำเนินมาตรการเพิ่มระดับผลิตภาพหรือ productivity และกรณีที่สาม จ่าย หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินรวมดอกเบี้ย สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท คืบหน้าล่าสุดนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อัปเดตเงินช่วยชาวนาใหม่ ปรับเป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาท โดยจะชงเข้านบข.ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ